ใช้มาจะ สิบ เดือนแล้ว เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดไส้กรองโลหะกัน นี่เป็นเครื่องกรองตะกอนน้ำประปา Philips water AWP หนึ่งแปดสามศูนย์ แล้วก็เริ่มถอดข้อต่อทั้งสองข้าง โดยใช้ผ้ารองก่อนค่อยหมุนมันจะได้ไม่เป็นรอย แล้วก็ที่ใต้ปุ่มจะมีสลักอยู่อันนึงเราก็ถอดมันออกมานะครับ จากนั้นเราจะสามารถถอดปุ่ม backwash ได้ แล้วเราก็หมุนชิ้นส่วนด้านล่างออกเพราะว่าเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวล็อกกรอบด้วยนะครับ พอเราหมุนออกมาเราก็สามารถที่จะถอดกรอบออกมาได้ จากนั้นตรงกระเป๋าใส่จริงๆเขามีเครื่องมือเฉพาะในการถอดนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถใช้มือหมุนถอดได้เช่นเดียวกัน คราวนี้เราก็จะถอดไส้กรองโลหะออกมาได้แล้ว ก็จะเห็นว่ามีพวกตะกอนติดอยู่เต็มไปหมดเลย
เราจะเอาทั้งชุดนี้ไปล้างนะครับผม ตอนนี้ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับผม แนะนำว่าใช้แค่แปรงสีฟันแล้วก็น้ำเปล่าก็พอล้วงๆไปแปรงนะครับ
หลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาประกอบแบบย้อนกลับ แล้วตอนที่ขันกระเป๋าใส่ลงไปเราก็ขันให้แน่น แต่ว่าอย่าไปเค้นมันนะครับ เดี๋ยวมันจะถอดไม่ออก จากนั้นก็เอาที่ครอบมาใส่แล้วก็หมุนชิ้นส่วนด้านล่างเข้าไป แล้วก็ปุ่ม backwash มาใส่แล้วก็ใส่สลักเข้าไปด้วยนะครับ จากนั้นก็ใส่สาย backwash แล้วถ้าเกิดว่ามีตัวล็อกเราก็ล็อกเข้าไปด้วย
เสร็จแล้วเราก็จะทำการหมุนเข้าไปเหมือนเดิมเลย แต่ว่าก่อนที่จะหมุนเข้าไปเราต้องดูด้วยนะครับ ตรงนี้มันต้องมีแหวนสีขาวอยู่
เพราะถ้าไม่มีขันยังไงน้ำมันก็จะรั่วนะครับ หลังจากใช้มือหมุนขันแล้วเราก็ขันย้ำให้พอตึงก็พอ แล้วก็ลองไปเปิดน้ำดูก่อน ถ้าเราเจอน้ำรั่วที่ข้างไหนเราก็ขันย้ำเฉพาะข้างนั้นนะครับ พอเราขันย้ำเข้าไปแน่นดีแล้วน้ำเขาก็จะหยุดไหลเอง สุดท้ายเราก็ลองหมุนปุ่ม backwash ดูว่าเขาทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งกรองตัวนี้ตรงช่องใส่ที่เราสามารถดูข้างในได้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปิดเอาไว้แล้วมีแสงส่องเข้าไป มันอาจจะเกิดตะไคร่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเอาเป็นเทปดำมาติดเอาไว้ก็ดีเหมือนกัน
แล้วก็เดือนนี้เดือน สิบสอง ผมก็จะหมุนมาที่เลข สิบสอง นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกประมาณ ห้าถึงหก เดือนก็จะมาล้างอีกทีครับผม